ฟังทางนี้ค่ะ บุ๋มจะบอกให้คนไทยได้รู้กันนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ บุ๋มจะทานแต่วิตามินซีมาโดยตลอดเลยนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวขาวใสค่ะ บุ๋มเชื่ออย่างนั้นมาโดยตลอดเลยนะคะ แต่พอบุ๋มได้ไปเรียนแล้วก็ได้ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย ความเชื่อของบุ๋มเปลี่ยนไปเลยละค่ะ รู้ไหมคะ อย่างที่ยุโรปเนี่ยนะคะ เขาทานกันแต่แคนเบอรี่ค่ะ มีทั้งแบบคั้นสดทั้งน้ำพาสเจอไรส์ขายกันเต็มไปหมดเลยนะคะ บุ๋มที่งงเลยค่ะ เขากินอะไรกัน ไม่ได้นะ เราต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริงค่ะ ไม่งั้นมันคาใจนะคะ พอรู้แล้ว โอ้โห ถึงบางอ้อเลยละค่ะ ก็ตัวแคนเบอรี่เนี่ยนะคะ เขามีวิตามินซีที่สูงกว่าผลไม้ทั่วไปถึง หนึ่งพัน เท่าเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสาร โอ พี ซี ที่สูงมาก แล้วก็มีวิตามินซีอีกด้วยละค่ะจึงเป็นสารตั้งต้นนะคะในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและต้านอนุมูลอิสระ เรียกได้ว่าเป็น super antioxidant กันเลยละค่ะ แต่ถ้าจะให้เรากินแครนเบอรี่สดทุกวัน <laughs> ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ บุ๋มเลยมองหาวิตามินอาหารเสริมนะคะ ที่สกัดจากแครนเบอรี่มาทานค่ะ การทาน หนึ่ง เม็ดเทียบเท่ากับเราทานผลไม้แครนเบอรี่สดเนี่ยนะตั้งครึ่งกิโล เขาให้สารนะคะ คือให้โปรแอนไทไซยานิดีนเนี่ยนะคะ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งในท้องตลาดมีอยู่มากมายหลายยี่ห้อนะคะ แต่บุ๋มมั่นใจเลือกทานและกล้าแนะนำนั่นก็คือ แทนแทน Auswelllife Cranberry Mix with C ค่ะ เนื่องจากเขามีสารสกัดจากผลไม้นะคะ จากผลแคนเบอรี่เนี่ย แล้วก็ยังผสมวิตามินซีเข้มข้นสูตรใหม่นะคะ ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางแบรนด์ Auswelllife เท่านั้นด้วยล่ะค่ะเพราะเมื่อนำแคนเบอรี่สกัดเข้มข้นมาประสานกับวิตามินซี ผลลัพธ์ของการทานจึงมีประสิทธิภาพที่ดี และเห็นผลลัพธ์ไวกว่าการทานวิตามินซีทั่วไปอย่างแน่นอน และในแคนเบอรี่ Mix with C ตัวนี้ของ Auswelllife เนี่ยนะคะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก จึงช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายค่ะ ช่วยลดการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา เราก็ดูไม่แก่ ดูดีผิวขาวใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันหวัดและต้านเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยล่ะค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องกลั้นปัสสาวะบ่อยๆ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบต้องทานเลยนะคะ เพราะว่าช่วยลดการเจริญเติบโตของเชื้ออีโคไล ช่วยรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบ ป้องกันการเกิดนิ่วในไต และ ทำให้น้องสาวเราหอมตลอดทั้งวันเลยนะคะ จริง <laughs> และในด้านความงามค่ะ Cranberry Mix with C ตัวนี้นะคะ ก็ดีไม่แพ้สุขภาพเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสาร โอ พี ซี ที่สูงมากเลยค่ะ แล้วก็มีวิตามินซีอีกด้วยนะคะ จึงเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน และต้านอนุมูลอิสระ เรียกได้ว่าเป็น super antioxidant นะคะ จึงทำให้ผิวของบุ๋มเนี่ยสวยเนียนกระจ่างใส ป้องกันผิวคล้ำเสียจากแสงแดดนะคะ รวมถึงมลภาวะที่ทำร้ายผิวเราในทุกๆวันได้ดีมากๆเลยละค่ะ Cranberry Mix with C ของ Auswelllife เป็นสารสกัดธรรมชาติบรรจุอยู่ในเม็ดแคปซูลทานง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีรับประทานก็ง่ายยิ่งกว่าค่ะ เพียงแค่ทานวันละหนึ่งเม็ดพร้อมอาหารเท่านั้นนะคะ หนึ่งกระปุกเนี่ยมี สามสิบ แคปซูล คือ หนึ่ง กระปุกทานได้ถึง หนึ่ง เดือนเลยละค่ะ และที่สำคัญผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่มีมาตรฐานการผลิตระดับสากล มีทั้งอย.ของไทยและออสเตรเลีย บุ๋มจึงยิ่งมั่นใจและย้ำเลยนะคะแคนเบอรี่ไม่ใช่ยานะคะ ทานได้ต่อเนื่องปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงค่ะ สุขภาพดีเนี่ยเราต้องสร้างเองนะคะ เพราะทุกวันนี้มีทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาด เรายิ่งต้องสร้างภูมิต้านทานของเราให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ใส่ใจสุขภาพได้ทุกวันแค่ทาน Cranberry Mix with C จาก Auswelllife เหมือนบุ๋มนะคะ